ไม่ได้จริง ไปแล้ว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 นี่
ของโลมา
ออกแล้วไง
โอเคมันไม่ขึ้น ไม่เห็นเลยหรอกเฮีย
แต่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพา first kill
First kill ด้วยเยเดอร์กูเอาสองมาเด็ เอาสองมา first kill ได้ นอนเพื่อนไปมันสะท้อนเพื่อน
เออกูรู้ เชื่อกู
เทน
นี่แหละ
เทนอัพสองก่อนด้วยกูอย่างชอบเลย
เฮ้ยปิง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 
ถอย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 เย็นไอ้ชาย
ปิงสักไก่เลย
ไป นนนนตัดตัวเล็กตัดตัวเล็กนนนนนนไอ้ไอ้เชี่ยนนตัดตัวเล็ก
แล้วไม่หรอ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  แล้วไม่หรอแล้วไม่หรอ
ไถ่มึงเข้าป้อมนี่ไง
เสียฟิกอีเหี้ย
กูบอกเลยว่าตัดตัวเล็กไม่ต้องไปไล่มัน ตายดูทรงอ๋อไม่คิกซี่มันไม่ได้บิ๊กเบนขนาดนั้น
ถ้าคิกซี่บิ๊กเบนกูก็กูก็รีวอร์ดแค่นั้นแหละ
กูเห็นมันเดินไปทางไหนกูก็แบบตายเหี้ยเอาไม่ไม่ไม่ได้บิ๊กเบนขนาดนั้นแค่เดินไป เอ๊ะฟอร์เรกูดอกโดนด้วยเอาหลบโอ้โหโคตรเท่มาแล้วอ่ะเอาไม่ใช่ฝั่งนั้นไม่มาเยอะกว่า First Blood
ไอ้จังหวะนี้ไอ้แดงป้าตาวาจ้ากับไอ้เคีย
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมึงห้าวจัง
เรียบร้อยเพื่อนกู อ่าเรียบร้อยเพื่อนกูเสร็จไม่น่าพูดเลยเสร็จเพื่อนกู ไอ้เหี้ยเพื่อนกู
ฟอร์เรนฟอร์เรนโดนสองอ่ะฟอร์เรนมันโดนสองอ่ะเดี๋ยวกูช่วยดีกว่า
อะไรนี้ไอ้เหี้ย
มาเว้ยฟอร์เรน
ออโต้เลงเกมนี้แม่งแบบ ทุเรศ
อืม เฮ้ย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  เย็นเย็นไอ้หนุ่มเย็น ยกโดนแล้วต่อดิ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กูเสีย skill ฟรี เดี๋ยวละสองก็ไม่มี กูไม่เกรงใจมึงแล้วนะมาหลอด
อร่อยบอกมึงเคยเกรงใจกูด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยมาตายสองตัวตายครับป้อมสองตัวเลย เยสเอาว่ะจะตบฟอร์เรนมากูโดนฟอร์เรนตบ
ไม่ดิ
ไม่ดิ เอ้ยเอาว่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งปิง
ดีนะฟอร์เรนแม่งโลก กูไปช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เก็บ
แตกหนึ่ง ซาโฟโอ้มึงก็ช่วยดู debuff หน่อยมึงตี debuff ตี buff ตีดักเบาลงนี้ <laughs> แล้วกูยังไม่ได้ creep กลางเลยเนี่ย <laughs> สาม wave แล้วเฮ้ย กูยังไม่ได้สัก wave เลย
แสนตีฟรีไปนะหนุ่ม
เทมันเอาของลมก่อนวะ ก็เหมือนมึงนี่วะ แต่มันของออกของลมไม่เต็มขั้นอะดิ เวเลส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 เออ
กูว่า ปกติกูเซตไว้ไม่ไม่เต็มขั้น
โยก
อืม
ฟอร์เรนต่อได้เปล่า เรียบร้อยเชียร์โดดลูกกระบาดตก <laughs> ขอดิ ได้ด้วยเอเลนดอร์ได้
Nope.
ไม่ได้ด้วย ฟอร์เรน
เน็ตผมปิงอ่ะ
ปิงเหรอ ก็เอาเน็ตเปิดเพลงมึงมาเล่นเกมซะดิ เอาว่าเอเลนดอร์เอาเอาว่าเอเลนดอร์กู
อ่าเดียวบัต
Get over
อ่ะ
แล้วใคร
here!
ตายกูตาย
เรา ชุดชุดโดนชุดโดน มันถามว่าชุดโดน เฮ้ยเดี๋ยว
นอนเพื่อน
อะไร
มันมีล้างไง เราตายแล้วเนี่ย ป่าไปช่วยแล้วป่าไปช่วยแล้ว เรียบร้อยไม่ทัน ป่าหน้าทันกลางแล้วเนี่ย
ถ้าเคลลี่มันไม่ได้กูเศร้าอ่ะป่าป่า
ป่ากูไม่ใช่ assassin นะเพื่อน
เฮ้ยไอไอสโมเบนไอ้สัส เนี่ยเคลลี่มันอยู่ในพวกมึงไม่เอามึงมึงใส่
ไหม
skill ใส่แท้งหมดว้า
เคลียร์กลางกันด้วย
ไอ
คีบกลางกูแทบไม่ได้เลย
So fucking stupid. Are you stupid?
กูตีเองก็ได้วะ
เรียบร้อยเฮลลี่กูหายไวมาก ให้กูได้กดอันตีก่อนเฮ้ย
เออ กูตีไก่จะแตกอ่ะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยมากวะ บอกเลยมาป้อมเว้ย
เรียบร้อยที่การป้อมไปไม่มีความหมายเลย เนี่ย
ไม่มึงกันมีความหมายอยู่ก็คือยื้อไว้ให้กูตีกลาง
เฮ้ยเหี้ย ป่านะป่าเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
เออแต่ตอนนี้กูเจอเทน
หนึ่งหนึ่งเอเลนดอร์กูเปล่าป่า
กูว่ามึงแพ้เขา
มึงไม่เคยเล่นสักตาเลยตะเกียบไม่รู้เลยไอ้เธอได้ดูฉันเป็นอย่างไรดีว่าฉันเป็นอย่างไร ไปเอ็นกลางเลยเอ็นกลางเลย
เอ็นกลางเย็นเย็นเอ้ยเย็น เทลกูโอ้เทลเกินไปแล้ว เดินนำขนาดนี้ นี่เองยังเป็น เอ ดี อยู่ปะนี่ นอนเพื่อนไหวเชื่อกู
ไหวแต่มึงดูเคลลี่ดิแม่งแยกไปนู่นแล้ว
ขอ ไม่ได้ขี้เกียจไปแดก Love is overwhelming power. เอ่อวันนี้ฟอเรน เอ่อ มึงโดนกูฆ่าตายง่ายๆอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อไม่เว้ย ก็ตึงอยู่ เฮ้ยแข็งไม่ติดโอ้โหกูยังชอบเลย นนท์มึงเห็นอาร์ทีออฟที่กูมีป่ะนะอันเนี้ย นนท์ เฮ้ยมึงปิงมึงปิงไปยังไงอาร์ติกออฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไอเทมซื้อนะพลังแฝง
เออ
กูยังไม่ได้กดเลย
เข้ามาเด็กสัตว์เข้ามาดิ
เอาลองไปกันลองไป
เข้ามาดิเสียเสียทุกอย่างแล้วก็กูดิเออ
เอายกโดนด้วย กูยกโดนด้วยเฮ้ยมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะนนท์กูขอละกูไหว้ละโดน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 มาหน่อยเถอะ
แต่ไม่มีใครตาม <laughs> มาแล้วมาแล้วมีอะไร
ไอ้เออไม่โหลดทุกตัวมึงไม่มาถามจริงเถอะคนอย่างมึงหิวคิวน่าจะมาเดี๋ยว คิกซี่คิกซี่ฆ่ากู ดูตรงละ เฮ้ยนนท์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  เห็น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 ใช่ไหมเห็นครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด เฮ้ยน่าจะประมาทไม่ได้ เอ้ามึงเป็นไรอ่ะ
สิ้นไอ้เหี้ย
เอ้ยได้เว้ย เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาด้วยกันอยู่เลยไม่ใช่ทำไมอยู่ดีๆมึงหายวะ
มันมันอยู่ในคุ้มแล้วไงแล้วมัน skill หนึ่งมากูไม่เห็นแล้วมันเห็นตอนที่กูโดนแล้วอะเข้าใจปะ
แต่เมื่อกี้กูขัดใจกับมึงมากเลยนะเว้ยเฮียกูแบบเลือดมันเลือดแม่งโลทุกตัวแต่มึงเลือดเต็มหลอดมึงไม่เข้าอ่ะ
เข้าไปกูก็ตายอยู่ดีเฮีย เขาเรียกสายสาย super save
super save แล้วก็ super last ด้วย
ลาตาที่อะไรอ่ะ
ปกติปกติถ้าเป็นปกติมึงลาดแน่ มาหลอด โอ้กูตาย โทษทีแล้วกัน step พี่มาดีไอ้น้อง แล้วเอเลนดอร์กูทำอะไรเนี่ย มึงพาดเขาปุ๊บแล้วมึงก็ว้ามาหาเขาให้เขาตีมึงเสียเลือดฟรี อ้าวแทงเหรอเองเป็นแทงเหรอเทน
เรียกว่าการวางแผนทางเอกภาพ ซึ่งแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าได้เนาะ เดี๋ยวโซนให้อะ
มันจะมีเอกภาพกับเอ่อชีวภาพ
พ่อยิงกู อ๋อ อันนั้นวิทยาศาสตร์จะเรียนมไหนวะมมหนึ่งวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ลืมไปแล้ว เอ้ย้
โอ
ไปถึง
ทำไมเล่นอะไรอ่ะ
เอ้ยแต่กูเจ็ดสองสามนะเว้ย เอาเข้าฟอร์เรนเลยดีกว่า
เออ ไม่รู้
เออเดี๋ยวเอาตีออฟเลยเว้ย สวย
โอ้ สวยสวยสวยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยอะไรอ่ะ
กูเปรี้ยวเกินแล้วเดี๋ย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 วจบตาเดียวกินข้าวก่อนดีไหมเนี่ย นอนเพื่อนกินข้าวกัน
เออ อุ้ย ไอ้เหี้ยเผื่อฟิกเผื่อกดฟิก
กูว่าเรากินข้าวก่อนเล่นกันดีกว่าไหม
พอดี เล่นนี้อะไรกันก็ไม่รู้ไอ้สัส
หิวคิวกันชิบหายเลย สนุกว่ะ พักก่อนเครื่องเริ่มร้อนแล้ว
เราบอก เออ
เชื่อเชื่อกูเชื่อ นี่สกอร์อย่างสวย สิบจุดศูนย์ damage สามสิบหกเปอร์
แล้วก็เอาสวยใครวะหนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่อ่ะ